อืมพี่น้องเอ้ยมาส่องเบิ่งเห็ดขี่เก่าครับผม เก็บไปงวดก้อนเนี่ย เก็บบ่เบิดครับผม โอ้ยพุ่นนะจนบานเบิด นี่ โอ้ยยังได้อยู่ครับยังแกงได้อยู่ โอ้สวยงามครับสวยงาม อุ้ยกำลังแกงครับ โอเค โอ้ อ่า อุ้ยสองดอกกับแกงอิ่มเนี่ยครับผมคนเดียวนี่ โอเค อุ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะดอกบักไงนึงครับผม อุ้ยนี่นี่ดอกนึงครับผม โอ้ โอ้โหพี่พี่น้อง โอ้ยบานหมดแล้วครับผม โอ้ย อาทิตย์ก่อนมาซองมึงอยู่ครับบ่ออกนี่อาทิตย์นี้ โอ้ย ไปเก็บเก็บ อ่า โอ้ โอเคครับผม กำลังแกงกำลังแกง อ่าสวย สวยงาม อ่าเอาแล้วครับผมมื้อนี้ผลงานก็ได้เท่านี้แหละครับผมได้แกงไงโย <laughs> พอดีมาเก็บเห็ดขี่เก่าที่มันเหลือเนาะครับเนาะที่เก็บมอบดเนี่ยครับผม มื้อนั้นมันยังหน่อยอยู่ มามื้อนี้เบ้ยบานเบิดแล้วครับผม กำลังแกงครับผม โอเคสวยงามได้อยู่ คลิปนี้ก็ลาเท่านี้แหละครับผมไปไปกินแกงเห็ดน้ำกันแซ่บๆไป แล้วใส่ก็บ่ได้เหรอมา โอ้ยมาทำแม่พี่น้องบัดนี้ได้เวลาแซบแล้วครับผมแกงเห็ดเพิงครับผม เห็ดเพิงเก็บมาใหม่ๆครับผมเก็บมื้อเช้านี่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆอุ้ยมาเด้อมาเด้อยังทันยังทัน มื้อนี้ขอกินแซ่บๆนะครับผม ปกติเก็บมาแหละขายเบิด เอาขึ้นมาบ้านเขาแย่งกันซื้อ <laughs> มื้อนี้กินแซ่บๆเนี่ย ฮ้อนฮ้อน <laughs> คำแรกฮ้อนพี่น้อง อืม โอ้สุดยอดเลยแกงใหม่ๆ อืม ข้าวเหนียวครับต้วยเอาไป หั่นตอนใหญ่ๆเลย เบิดเท่านั้นพี่น้อง ปีนี้ได้กินทั้งปีเลย ว่าแม่นกินผู้เดียวได้ญาติพี่น้องก็ได้กินหมู่เพื่อนก็ได้กิน เก็บมาได้ก็แจกจ่าย ผู้ใดบ่เคยกินต้องหามาลองมือนะครับเด้อแกงเห็ดเผิงครับผมสุดยอด มันจะออกลื่นๆปึ๊ดๆ อืม คลิปนี้กินโชว์เท่านี้แหละครับผมเดี๋ยวสิไปกินต่ออยู่ครับผม <laughs> โอเคกินเพราะเป็นพิธีเนาะยั่ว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  กดไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ลากันไปด้วยแกงเห็ดแซ่บๆครับ